เออ พามายามเบ็ดปลาครับผม แจ๊บสิถือว่าเดือดหรอกพี่น้องเอ้ย เป็นช่วงเงียบๆวันหนึ่งโอ้ยร้อนล่ะ เออ มีสัญญาณแล้วครับมีสัญญาณแล้ว โอ้ นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้อง นี่นี่นี่โอ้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  นี่ครับนี่ครับ เออ ได้แล้วครับตัวนึงนี่ได้แน่นอน นี่ นี่แหละครับนี่ฮ่าได้แล้วครับตัวนึงครับผม บ่ได้เอาแนวมาใส่พี่น้องนี่แต่ถุงนี่แหละครับ ใส่ถุงก็ได้ ตายตายตาย โอ้ยโอ้ย ตัวนั้นคือปลาถืออีกแล้วครับนั่น นั่นพี่น้องนั่นนั่นนั่น อีกตัวนึง นะครับนั่นครับ โอ้ไอช่อนอีกแล้วนี่ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับนี่ครับถืออีกแล้วพี่น้อง นี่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  เฮ้ยนี่ครับ ได้อีกหนึ่งครับผมนั่นนั่น อาการชี้คือคือพี่น้องอาการชี้คือคือนั่นนั่นนั่นอุ้ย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 ตัวไข่เติบอยู่ครับนี่ นี่ปลาคอได้ปลาคอพี่น้องเอ้าหนึ่งหนึ่งนี่ครับนี่ครับนี่ครับเริ่มเริ่มเริ่ม อ๋อได้อีกหนึ่งครับผม ตัวที่หาครับผม ตัวที่หาแล้ว หลังนี้เขียดกันยังยังอยู่ครับปีนท้องเลยตายแล้วครับผม เขียดตายแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ หาโต๊ะแล้วครับมันนี้ หลังนั้น เป็นกองกองลงแนวนั้น หลังนั้นปลาเข็งครับยังยังอยู่ หลังนี้เป็ดเป็นกองกองลง นี่นี่ ปลาคออยู่ครับโอ้มีแนวมากินมันครับผม พี่น้องสงสัยงูสิมาขาบด้วยนี่ นี่ครับ บาดเบิดเลยครับผม เดี๋ยวปลดเอาปลาก่อนครับ ครับไปกันต่อ ตอนนี้ปลาเข็งยังๆอยู่ครับเหยื่อยังๆอยู่ เหยื่อปลาเข็งครับผม หลังนี้เหยื่อเขียดครับเขียดก็ยังๆอยู่คือเก่าครับผม เหยื่อเขียด หลังนี้ก็เบ็ดโกงๆอีกแล้วครับผม ยังไงน้อ อุ้ยร้อน อันตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ เห็นบ่ครับเห็นบ่ นั่นนั่น นั่นเห็นบ่ นี่ครับนี่ตัวนึงตัวที่แปดครับผม สนักปลาถือเบ็ดครับ น้ำคุ้นๆเหมือนนึงพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แม่พี่น้อง นี่นี่ครับนี่น้ำคุ้นๆเลยดิ ใช่หรอ โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ นี่ครับนี่ นี่พี่น้อง อ๋อ นี่ ได้มาอีกหนึ่งครับผม นี่ครับ เข้าโต๊ะแล้วครับผมโอ เค